สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในมุมมองน้ำมันนะครับวันนี้ก็วันอังคารที่ 21 พฤศจิกายนนะครับ 2566 นะครับเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่เมื่อวานนะครับราคาน้ำมันมีการปรับตัวขึ้นมาเรื่อยๆเลย อย่างที่เราคุยกันเลยนะครับว่าราคาน้ำมันตอนนี้นะครับแรงซื้อมีเยอะนะครับถึงแม้ว่าตรงนี้จะมี QM sell ก็ตามนะครับแต่ว่าในเมื่อแรงซื้อมีเยอะแบบนี้เราจะไม่สามารถ pending ได้เพราะว่าราคามีโอกาสที่จะทะลุไปได้เนาะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยครับราคาปรับตัวมาถึงจุดที่ค่า Fibo 78.6 แล้วนะครับแล้วมีการย่อปรับตัวย่อนิดนึงเนาะนะครับซึ่งระยะที่ปรับตัวลงมาก็ประมาณ 0.5 pip นะครับ 0.5 pip เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าถ้าใน time frame เล็กมันมี confirm นะครับเราอาจจะได้เด้ง sell เนาะแต่เป็นการ sell สั้นๆนะครับเป็นการ sell สั้นๆเพราะว่าเรามองว่ามุมมอง buy ก็แรงซื้อยังคงเยอะอยู่นะครับยังคงได้เปรียบอยู่นะครับใน time frame day เมื่อวานนะครับแท่งเทียนปิดเขียวเนาะแรงซื้อเยอะนะครับปิดเหนือแท่งเทียนก่อนหน้าด้วยนะครับปัจจุบันราคากำลังเข้าจุด supply zone นะครับปัจจุบันกำลังเข้าจุด supply zone นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาหา confirming กันนะครับ1จุดที่ไม้รอนะครับ1จุดที่ไม้รอก็คือจะรอให้ราคานะครับใน time frame H1 นะครับทำรูปแบบนี้นะครับทำรูปแบบที่ยก swing high ขึ้นมานะครับมีการ break เนาะถ้าจะปรับตัวจริงๆนะจะมีการ break แล้วก็ตรงนี้นะครับต้องเกิดสัญญาณ bearish classic divergence นะครับเราถึงจะพิจารณาเข้าเทรด sell เนาะนะครับการ sell นะครับจะเป็นการ sell เพื่อที่จะรอ buy อยู่ 1 จุดเนาะนะครับก็คือกรอบราคาตรงนี้นะครับจะพาไปดูนะครับกรอบราคาตรงไหนนะครับที่มองว่าเป็นจุดน่าสนใจในการ buy ตรงนี้จะมี 1 จุดนะครับ จริงๆแล้ววันนี้ใน time frame H1 เนี่ยเล่นได้หลายจุดเลยนะครับแต่ว่าต้องรอให้น้องเขาเลือกทางก่อนว่าเขาจะปรับตัวขึ้นหรือปรับตัวลงกันแน่เนาะถ้าจะปรับตัวลงนะครับรอเช็คสัญญาณ bearish classic divergence นะครับเพื่อที่จะพิจารณาเข้าเทรด sell ขอบ supply บนนะครับถ้าเรา drop มาใน time frame H1 เนี่ยเราจะเห็นว่าตรงนี้มันจะมี supply อีก 1 จุดนะครับแล้วก็นะครับถ้าจะรอพิจารณาเข้าเทรด buy ก็จะเป็นกรอบสีเขียวตรงนี้นะครับของ time frame H1 เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนะครับถ้าดูใน time frame H1 เนี่ยหน้า buy ยังคงได้เปรียบแต่ว่าใน time frame ใหญ่ๆอ่ะหน้า sell ก็ยังคงได้เปรียบอยู่เพราะฉะนั้นนะครับเราเห็นว่าแรงซื้อเยอะเนาะแต่เราจะอิงจากเรื่องเทรนเป็นหลักนะครับจะเห็นว่าเทรนเป็น downtrend ใน H4 แล้วก็ Day นะครับเพราะฉะนั้นนะครับจุดที่เราจะรอ sell มี 2 จุดก็คือ 79 นะครับประมาณ 79 เนาะก็คือขอบราคานี้ 1 จุด นะครับ 79.76 นะครับถึง 79.33 นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ 80.87 นะครับยังคงเป็นจุดเดิมที่เราจะรอพิจารณาเข้าเทรด sell อยู่เนาะนะครับจริงๆวันนี้ไม่มีอะไรมากเลยนะครับเพียงแค่รอให้น้องเขาปรับตัวนะครับปรับตัวมาถึงโซนนะครับส่วนถ้าเขาปรับตัวลงมาก่อนเลยนะครับเราก็จะรอเช็คสัญญาณ confirm นะครับเพื่อที่จะ buy ในโซนของ time frame H4 เช่นเดียวกันนะครับจุดนี้นะครับใน time frame ใน time frame H1 นะครับไม้จะ follow ไว้ให้ 2 แผนนะครับ แผน sell แล้วก็แผน buy นะครับ รอดูว่าน้องเขาจะปรับตัวมาในทิศทางไหนก่อน วันนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับมุมมองของน้ำมันนะครับ ง่ายๆ แบบได้ใจความเนาะยิ่งถ้าใครมีความรู้เรื่องการเกิดสัญญาณการกลับตัว Classic Divergence หรือว่า QM เนี่ยบอกเลยว่าเป็นจุดที่สามารถทำกำไรนะครับ แล้วก็หาจุดเข้าที่แม่นยำได้เพิ่มเติมมากขึ้น ถ้าใครนะครับสนใจเรื่องสัญญาณการกลับตัวโมเมนตัมการกลับตัวนะครับ สามารถไปศึกษาทาง YouTube ได้นะครับของช่องทาง Bravo ของเราเนี่ยนั้นนะครับ มีการสอนด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ลองไปดูนะครับ ลองไปดูได้เลยนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับมุมมองการเทรดน้ำมันนะครับ วันนี้ไม้ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ
ฝากถอนเงินง่ายครับในแอปพลิเคชันเลย
มีการแจ้งเตือนปฏิทินอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในตลาด
แอปเนี่ยจะคำนวณตัว SL และ TP มาให้ผมเป็นจำนวนเงินให้ได้นะครับ
ติดต่อ support ที่เป็นคนไทยนะคะ ได้ภายในแอปเลย
ผลิตภัณฑ์ของ XTB มีให้เลือกมากกว่า 2,100 ชนิด
สำหรับเต้ยที่เทรดมามากกว่า 8 ปี บอกเลยว่าต้อง XTB เท่านั้นค่ะ